เล่น ไม่ไล่ไม่ไล่มันกลัวอยู่มันไม่ เออเออ เออ เหยียบไว้อยู่ไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นไอติมที่อายุประมาณ แปดสิบ วัน ก็รับไอติมมาเลี้ยงได้ประมาณ สิบ วันแล้วตอนนี้ ก็เห็นคนรอบข้างก็บอกว่าตัวใหญ่ขึ้น ตอนนี้ก็เหมือนไอติมน่าจะปรับตัวได้กับที่นี่แล้ว แต่ว่าแบบพอปรับตัวได้ก็เริ่มจะกัดทุกอย่าง พอตอนป๊าป๊าจะปั่นจักรยานไอติมก็กัดขา ขากางเกง แล้วก็รองเท้าตอนปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ ก็แบบ พยายามฝึกอยู่ ว่าต้องทำยังไง แล้วก็ตอนอยู่ในออฟฟิศก็กัดทุกอย่าง ใครเจออะไรก็กัดขากางเกง หรือว่าไล่วิ่งไล่กัด แต่ไม่ได้กัดแรงนะ เหมือนกับงับ ก็พยายามจะเบี่ยงเบนล่อให้ไปให้กัดอย่างนู้นอย่างอื่น ตอนนี้ไอติมก็ไปกัดผ้าที่ศาลพระพรหมแล้ว ติม เราก็อาจจะเบี่ยงเบนล่อให้มา กัดอย่างอื่น ตอนนี้ก็กัดขากางเกงป๊าป๊า วิธีที่จะให้ไอติมเลิกกัดก็คืออาจจะเบี่ยงเบนไปให้กัดอย่างอื่นแทน เบี่ยงเบนความสนใจ แล้วก็พยายามขยับให้น้อยที่สุด ถ้าเกิดเราขยับเยอะๆ มันก็จะไปกัด ปล่อย เราจะเตือนโดยที่ ดึงคอเสื้อ แล้วก็ให้หยุดก่อน นิ่ง ปล่อย ดี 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 ก็ปกติอ่ะก็คือสุนัขก็ชอบสิ่งที่ เคลื่อนไหวแต่ถ้าเกิดสิ่งที่นี่อยู่นิ่งๆอ่ะสุนัขก็จะไม่ค่อยสนใจก็คือถ้ามันกัดละขากางเกงเราหรือกัดรองเท้าเราเราก็พยายามจะหาอะไรอย่างอื่นที่แบบเคลื่อนไหวแล้วก็ ล่อให้สุนัขมันไปกัดอย่างอื่นแทน ก็แบบเป็นวิธีการเบี่ยงเบนความสนใจ แต่บางทีถ้าเกิดไม่มีอะไรก็ก็อาจจะแบบต้องใช้เตือนโดยการดึง ปลอกคอของสุนัขขึ้นมา เต็มปล่อย แต่ว่าเราพูดอ่ะก็อย่าพูดบ่อยๆนะก็คือพูดแค่ครั้งเดียวก็พอแล้วก็ต้องพูดด้วยความสงบด้วยอย่าแบบใช้อารมณ์เพราะบางทีถ้าเกิดใช้อารมณ์อาจจะทำให้ หมา มันเครียดได้ ดี ดี ตอนนี้ป๊าป๊าไม่มีอะไรให้ไอติมกัดก็เลยเอาสายจูงไอติม มาล่อแทนให้ไอติมกัดแทน ก็ปกติการที่ลูกสุนัขกัดมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วก็คือว่า ฟันของลูกสุนัขอะกำลังงอกขึ้นมันก็ทำให้เหมือนกับว่าขัดฟันหรือว่าเจ็บตรงเหงือกก็คือว่า จำเป็นต้องกัดอะไรบางอย่างซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ต้อง เจ้าของสุนัขต้องทำความเข้าใจตรงนี้แต่ว่าก็คือ สักพักอะถ้าเกิดลูกสุนัขโตขึ้นก็อาจจะแบบกัดน้อยลง แต่ระหว่างนี้ก็อาจจะแบบพยายามเบี่ยงเบนความสนใจไปให้กัดสิ่งที่เราต้องการให้กัดแต่ว่าของที่เราไม่อยากให้กัดอะเราก็ ต้องพยายามหาวิธีรับมือ
บอกเลยสนุกมาก ถ้ามามา เราไปว่าแบบไปจับเลย ว้าว เราไม่ได้เกมครับกินเรา เด็กทำ เด็กทำอะไรอยู่